ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูกันเลยว่า ราคาเป็นอย่างไรบ้าง ปรับขึ้นหนึ่งจังหวัดนะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี หกห้า จังหวัดนครสวรรค์ แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยา แปดพันหกร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจ้ะ ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี หกห้า จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า จังหวัดขอนแก่น เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี แปดพันแปดร้อย ถึง เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร แปดพันหกร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน หมายเหตุ ราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สรุปปรับขึ้น หนึ่ง จังหวัด เป็นข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี หกห้า จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย